สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการสักยันต์กันนะครับ ทุกท่านคงรู้จักกันดีอยู่แล้วว่าการสักในปัจจุบันนั้นมีมากมายหลายรูปแบบ สักเพื่อแฟชั่น หรือสักเพื่อความเชื่อนั่นเอง แต่ไม่มีใครเคยรู้เลยว่าการสักนั้นเกิดขึ้นมาได้ยังไง ใครเป็นคนริเริ่ม วันนี้เรามาฟังไปพร้อมๆกันเลยครับ การสักคือการเอาเหล็กแหลมแทงด้วยวิธีการ หรือเพื่อประโยชน์ต่างๆกัน ใช้เหล็กแหลมจุ่มหมึกหรือน้ำมันแทงที่ผิวหนังให้เป็นอักขระ เครื่องหมายหรือลวดลาย ถ้าใช้หมึกเรียกว่าสักหมึก ถ้าใช้น้ำมันเรียกว่าสักน้ำมัน ส่วนคำว่า ยันต์ ตามพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถาน กล่าวว่า ยันต์คือตารางหรือลายเส้นเป็นตัวเลข อักขระหรือรูปภาพที่เขียน สัก หรือแกะสลักบนแผ่นผ้า ผิวหนัง ไม้ โลหะ เป็นต้น ถือว่าเป็นของขลัง เช่น ยันตรีนีสิงเห ยันต์พระเจ้าห้าพระองค์ เรียกเสื้อหรือผ้าเป็นต้น ที่มีลวดลายเช่นนั้นว่า เสื้อยันต์ ผ้ายันต์ เรียกกิริยาที่ทำเช่นนั้นว่า ลงเลข ลงยันต์ การสักยันต์มีมาก่อนอาณาจักรสุโขทัย โดยต้นแบบน่าจะมาจากขอมในขณะที่ขอมยังครอบครองดินแดนสุวรรณภูมิเมื่อประมาณ 1,400 ปีที่แล้ว เพราะอักขระและลวดลายที่ใช้สักกันนั้นเป็นแบบอักษรขอม และใช้ภาษาบาลีเป็นส่วนใหญ่ ส่วนในประเทศไทย การสักสืบทอดกันมาแต่โบราณ ในอดีตข้าราชการของประเทศไทยจะทำตำหนิที่ข้อมือคนในบังคับบัญชา ซึ่งเป็นหน้าที่ของแผนกทะเบียน เป็นผู้บันทึกและรวบรวมสถิติชาย สันนิษฐานว่าการทำเครื่องหมายลงบนร่างกายนี้อาจมีมาตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนต้น ในรัชสมัยของสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ แม้ว่าการสักยันต์ในประเทศไทยจะมีมาแต่โบราณ แต่ไม่มีหลักฐานยืนยันชัดเจนนัก จะมีแต่หลักฐานที่ปรากฏในวรรณคดีเรื่องขุนช้างขุนแผน และวรรณกรรมอื่นๆ โดยเชื่อมโยงกับความเชื่อทางไสยศาสตร์ ทำให้แคล้วคลาดต่ออันตรายต่างๆ เป็นทางหนึ่งที่ช่วยให้จิตใจมีความมั่นคง ซึ่งการสักยันต์เพื่อหวังผลทางไสยศาสตร์จะแบ่งออกเป็น2ชนิด คือ เพื่อผลทางเมตตามหานิยม และคงกระพันนั่นเอง ประวัติที่ได้รับฟังกันไปเป็นเพียงคร่าวๆ และยังไม่มีหลักฐานยืนยันแน่ชัดว่าเป็นมาอย่างไร และจุดเริ่มต้นจริงๆใครเป็นคนนำเข้ามา เพราะหลักฐานทางประวัติศาสตร์ในยุคนั้นก็ไม่ได้มีกล่าวว่าไว้ แต่ก็พอทำให้รู้ว่าการสักยันต์นั้นมีมานานเกือบ 1,400 ปีมาแล้ว จนปัจจุบันนี้ อาจมีการแตกแขนงออกไปอีกหลายรูปแบบก็ตามที ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่ความเชื่อส่วนบุคคลแล้วนะครับ ว่าเชื่อหรือไม่ วันนี้ ตัวกับผมก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ